สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft Beyound Depth part ที่ 3 กันแล้วสำหรับ part นี้เราก็จะมาทำการ renovate บ้านของเรานั่นเองนะครับ ก็คือการล้อมรอบบ้านเราไปด้วยกำแพงพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างต่างๆนานานะครับ ซึ่งประเด็นคือผมยังไม่ค่อยมีอุปกรณ์ในการย้ายเลยนะก็คือผมจะทำการล้อมรอบบ้านนี้ด้วยกำแพง ซึ่งในกำแพงเราก็จะสามารถเดินในกำแพงได้นั่นเอง แล้วก็จะล้อมรอบไอ้เจ้าเคลียร์นั้นไปด้วยนะพร้อมกับบ้านหลังนี้ก็คงจะต้องอยู่ในกำแพงแล้วด้วยนะครับ ผมอาจจะทำเป็นอย่างอื่นในอนาคตนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าผมจะทำกำแพงล้อมรอบได้ มันจะใช้หินจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเราต้องการอัปเกรดอุปกรณ์ pickaxe ให้ผมให้มันโหดขึ้นนะครับ โดยการใช้โต๊ะ enchant แบบอัปเกรดนั่นเอง ซึ่งเราสามารถพิมพ์ได้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ผมพิมพ์ให้ดู นี่ครับโต๊ะ enchant แบบอัปเกรดนี่ enchant infused มันจะต้องใช้โต๊ะ enchant enchanting table บวกกับ crying obsidian นี่ครับคือสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็ amethyst shard ซึ่งเราหาได้แล้ว แล้วก็หนังสือครับสบายๆ วิธีการ craft ก็คือ crying obsidian นี่คือทำมาจากนี้เลยนี่ เราต้องเอาไฟสีฟ้าเนี่ยครับเราต้อง craft สิ่งที่เรียกว่าพัดลมเพื่อเป่าให้ไฟสีฟ้าไปใส่ obsidian ปกตินะมันก็จะได้เป็น crying obsidian นะครับแต่มันก็ต้องสุ่มนะเนี่ยครับมันจะเห็นว่า 12%แห่งการเปลี่ยนก็คือมันจะมีโอกาส 12%นะครับที่จะกลายเป็น crying obsidian อย่างแรกครับเราจะ craft fan กันเลยก็คือพัดลมนั่นเองนี่ผมได้บันทึกไว้แล้วก็คือใช้ andesite casing บวกกับ shaft แล้วก็พัดลมครับ ก็คือใช้แร่นี้เอามาเลยแล้วก็พัดลมก็คือใช้ 4 อัน แล้วเราก็ใช้ andesite casing ครับ andesite cast นี่ไง andesite casing เอามา 1 อันครับ แล้วก็ shaft อีกอันหนึ่งโป๊ะครบแล้วโอเคเดี๋ยวเรามา craft กันเลยครับ อย่างแรกเอาเหล็กไปตีก่อนเพื่อทำเป็นแผ่นนะ แล้วเราก็จะมาทำเป็นใบพัดครับพัดลม ใส่ไปเลย ได้แล้วแล้วเราก็ craft ครับ เป็นใบพัด 4 อันแบบนี้ แล้วก็วางตรงกลางก็จะได้เป็นใบพัด แล้วก็วางแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่ได้แล้วพัดลมครับ ผมจะวางไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันใกล้ๆน้ำนี่นะครับ นี่วางไว้ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยววางไว้ใกล้ๆหน่อยดีกว่าสักประมาณตรงนี้แล้วกัน นี่ตรงนี้ วางแบบนี้นี่แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการต่อเฟืองเพื่อให้มันเข้ากับข้างหลังนี่ครับเนี่ยยังไงก็คือเราต้องเอา shaft มาต่อตรงนี้นะ เอา shaft มาต่อตรงนี้ แล้วเราก็ต้องต่อเฟืองจากตรงนั้นนะครับ ยาวให้มันมาถึงตรงนี้นะ เราใช้เฟืองใหญ่แล้วก็เฟืองเล็กอีกสักอันนะครับ 5 อันแล้วกันพอดีกับอันใหญ่ เพราะเราต้องต่อมาให้มาถึงไอ้ตรงพัดลมตัวนั้นนะครับ แล้วเราก็ต้องใช้ soul sand ที่เราได้จากคลิปที่แล้วในการเอามาเป็นไฟนะครับ ผมต่อจากอันที่เร็วที่สุดดีกว่านะครับเนี่ยต่อจากอันนี้ดีกว่า ต่อนี้เออนี่เร็วอย่างนี้แหละ สวยงามไปเลย แล้วก็ต่อลงมา เราจะเอาอันใหญ่ต่อกับอันนี้ครับ แบบนี้เออนี่อย่างนี้ดีกว่า และอันเล็กก็ต่อลงมาแบบนี้เออใช่สวยงามแล้วเราก็ต่อจากข้างหลังครับ นี่โอเคแล้วเราก็เอา shaft มาต่อตรงนี้ครับ มันก็จะได้หมุนมาถึงตรงนี้แล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนี่ shaft แปะลงไปเรียบร้อยหุย Wind Maker ลมโคตรแรงเลยผู้ชม ดูดิ วู้โอ้โหลมแรงจัด โอเคเดี๋ยวต้องเปลี่ยนพื้นตรงนี้ให้เป็นพื้นหินด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเผาไหม้เป็นปราณเพลิงรูปแบบที่9แล้วนะครับ ผมว่าผมจะทำชั้นใต้ดินนะครับ เพื่อขุดหินนะไม่ใช่อะไรเพราะว่าหินเราไม่มีนะ ผมขี้เกียจไปขุดที่เหมืองด้วยไม่ใช่อะไรนี่ เราจะต่อบันไดลงมาครับ เป็นบันไดลิง เพื่อที่จะขึ้นมาลงมาขุดหินครับ ใต้นี้ ไปครับเดี๋ยวลองไปวางดูไม่รู้ว่า20ก้อนจะพอหรือเปล่านะ ไปวางดูก่อนนะครับ วางแค่ผมเปลี่ยนแค่ตรงพื้นแล้วกันแล้วก็นี่เอาบล็อกอะไรมาปิดตรงนี้ไว้ให้ลมมันไม่ผ่านนะ ผมจะวางบล็อกกั้นประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ แล้วลมก็จะหมุนช้าแบบ slow motion อย่างนี้นะ ซึ่งเป็นเรื่องดีครับ แล้วเราก็จะขุดดินข้างใต้ เพื่อปรับให้มันเป็นหินนะครับ แล้วส่วนตรงไอ้ตรงฐานตรงนั้น ผมก็จะทำเป็น soul stone นะ นี่แล้วก็วางหินประมาณตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะเว้นไว้เพื่อวางเราไอช่องในนี้จะเว้นไว้วางลาวา ส่วนช่องข้างนอกเนี่ยไว้วาง soul ไอ้นั้นนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เราต้องวาง ผมขอปิดมันยังไงดีวะ เราก็ต้องวาง โอเค ผมต้องวาง soul sand บล็อกนี้ครับ นี่บล็อกที่ผมขุดนี่ต้องวางบล็อกนี้ แล้วเราก็ต้องวางบล็อกข้างๆกั้นไว้แบบนี้ ปิดเอาไว้เลย แบบนี้ ปุ๊บ โอเค ได้แล้ว แล้วก็วางตรงนี้ ได้แล้วครับ ตรงนี้จะเป็นที่วางลาวานะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่วาง soul sand ครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นแร่ที่ต้องเผา สวยงาม เดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นบันไดดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ item จะได้เข้าตัวเราได้ง่ายๆนะครับ นี่สัก4อันก็พอนะ แล้วก็วางรอบๆนี้ครับ1 2 3 4 5ไม่พอ <laughs> ใช้5อัน แล้วก็ขุดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็วางแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เท่านี้ก็ได้แล้ว ผมก็จะเอา soul sand มาวางตรงนี้ แล้วก็จุดไฟแช็กนะ เพื่อจะทำให้มันเป็นไฟสีฟ้า แล้วเราก็ต้องเผา obsidian ให้กลายเป็น crying obsidian นั่นเอง หวังว่าคงจะไม่เร็วเกินไปนะครับ นี่ soul sand ครับ ได้แล้ว แล้วเราก็ต้องใช้ flint and steel ไหนวะ flint นี่ไง flint and stone ได้แล้ว แล้วก็ เหล็ก แล้วเราก็craft ไฟแช็กได้แล้ว แบบนี้ แล้วไปวางกันเลย มันก็จะกลายเป็นไฟสีฟ้า เพราะจะเผาให้ obsidian เป็น crying obsidian นั่นเอง วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ไฟสีฟ้าเป็นไอไฟ โอ้โหไอบ้าไฟสุดยอดไปเลยนะครับ สุดแล้ว วางไว้อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปนอนครับ เจอกันพรุ่งนี้ เช้าอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะทำ Crying Obsidian กัน ซึ่งเราต้องไปขุด Obsidian จากตรงบริเวณที่ผมดูใน map ก่อนแล้วกัน อาจจะต้องไปขุดแถวบริเวณตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ สุดยอดไปเลย mark ไว้ครับ เราจะไปตรงจุดหมาย mark กันตรงไหนวะ ตรงนั้น 300 บล็อกครับ 300 เมตร เราต้องเตรียมน้ำไปด้วยเพราะว่าเอาน้ำไปราดนะครับ ให้มันดับ นี่สักถังนึงก็พอ ไป เราเดินทางไปเลยดีกว่า คลิปนี้เดินทางด้วยความรวดเร็วครับ ไฟก็จุดไปนี่แหละ ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะวางน้ำเลยดีกว่านะครับ ฟึบ เรียบร้อยเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันแล้วผมก็จะวางไว้ในรูสักรูนึงแล้วกันแบบนี้ วางไว้นะครับเพราะว่าเวลาเราเผื่อแบบเจอหลุมลาวาจะได้น้ำจะได้ดับทันนะ ระหว่างนี้ก็ขุดแร่ยาวๆครับ อาจจะเมื่อยนิ้วกันเลยทีเดียว ผมจะขุดประมาณ20ก้อนแล้วกันแล้วก็จะตักลาวาไปด้วยสักถังนะครับนี่ ไปดูว่าผมจะแบ่งประมาณ อย่างละ2แล้วกันเพราะว่าอีกชุดหนึ่งอาจจะต้องเอาไว้ทำ enchanting table เพราะว่ามันต้องใช้นี่ obsidian ด้วยผมจะเผาสักทีละ10แล้วกันดูซิว่ามันจะออกไหมเผาสักทีละ5ก็ได้นี่ เดี๋ยวลองเผากันดูนะครับ มาอย่างแรกใส่ไปเลย5อัน มาดูซิมันจะออกกี่อัน มารอดูครับ เอ้าไอ้เหี้ยไม่ออกเลยว่ะหายไปเลย อะไรวะเนี่ย มาเอาใหม่อีก5อัน ต้องออกแล้วรอบนี้ ออกไปเหี้ยไม่ออกแม่งเอ้ยโอ้โหผมเหลืออีก5อันแล้ว อย่านะ ออกเธอเรียบร้อย ว้าวได้แล้วก้อนหนึ่งโอเคเราต้องใช้ประมาณกี่ก้อนวะต้องใช้ทั้งหมด3ก้อนโอ้โหกูจะพอไหมเนี่ย โอเคเอาไหมอาจจะต้องไปขุดเพิ่มนะผมว่าแค่นี้น่าจะไม่พอนะครับ เอาซิสัก2ก้อนเร็วสัก2ก้อนก็ได้ไอ้เหี้ยไม่ได้เลย เฮ้ยกูต้องไปขุดใหม่ เวรกรรมโอเคอย่างนั้นก็กลับมาแล้วผมว่าเดี๋ยวผมจะใช้ลาวา วางลงไปเพื่อเผาแร่แล้วกันระหว่างนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ดับไฟไปก่อนนี่ถ้าดับไฟมันก็จะกลายเป็นไฟลาวาแล้วเราก็จะเอา แร่มาวางตรงนี้เพื่อเผาได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่เร็วมากเร็วกว่าการที่เราใช้ blast furnace อีกนะนี่เราก็แค่โยนแร่ลงไปครับแบบนี้ แล้วมันก็จะเผาทั้งหมดนี้นะครับแล้วมันก็จะสุกนี่แป๊บเดียวเผาเสร็จไหมครับเห็นไหมดู นี่แป๊บเดียวเสร็จบอกเลยว่าโคตรง่ายเอาเฮีย copper ยังไม่เสร็จผมว่า ทิ้งไว้นี่แหละแล้วก็ไปนอนครับ เจอตอนเช้าครับ มาดูแร่กันครับ copper น่าจะไหม้พอดีมั้ง ทิ้งไว้นานขนาดนี้ นี่พอดีเลย เหมือนยิ่งวันนานเข้ามันจะเริ่มมี monster เกิดแถวนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้อยู่ดีๆน้ำที่ผมวางเอาไว้ตั้งแต่ part ที่แล้วแม่งมีปลาปีศาจเกิดเฉยเลย ไปครับได้เวลากลับไปขุดใหม่ แม่งเอ้ย ผมจะขุดได้สักประมาณ30อันเลยแล้วกันนะสัก40อันไปเลยเอาแบบให้นิ้วเมื่อยเคล็ดไปเลยนะเพราะว่าอยากได้เยอะๆไม่ใช่อะไร โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการโดนอล็อกบาร์กลับบ้านมาแล้วเดี๋ยวเราจะลอง เผาดูดีกว่านะผมจะเผาทีละ16อันแล้วกันขี้เกียจไปขุด40อันนะแม่งนานเพราะว่าผมคำนวณดูแล้วบล็อกหนึ่งมันใช้เวลาประมาณ10วิซึ่ง ก็ประมาณ40วินะถ้าจะขุดให้มันหมดทั้ง14 40บล็อกนะครับมาเผากันเลย ผู้ความทำเพลงจุดไฟครับ เผากัน16บล็อกเลยมาดูซิมันจะได้กี่อัน โอ้โหนี่ผมทุ่มหมดหน้าตักเลยนะครับเนี่ย อ้าวไม่แม่งหายหมดเลยเฮีย เฮ้ยแล้วบ่อลาวาผมไม่ได้ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ว่าบ่อลาวามันอยู่ตรงนี้มันอยู่ไกล แล้วบ้านอยู่แค่ตรงนี้เองแล้วมันอยู่ตรงนี้ เสียเวลามากเลยแม่งเอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือหลังจากที่ผมไปขุดมาจำนวนชั่วโมงกว่านะครับก็ได้มาทั้งหมด40ก้อนจริงๆก็ไม่ได้นานเพราะขุดหรอกจริงๆนานเพราะผมไปลงเหมืองมาด้วยสักส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่านี่ดูดิ สังเกตไหมว่าได้ยินเสียงตัวอะไรสักอย่างมันคือตัวนี่ครับ นี่ตัวนี้เลยไลท์มันชื่อว่า Light Stalker นะซึ่งตัวนี้มันจะอันตรายมากนะครับเราต้องระวังให้ดีๆแล้วก็อย่างนึงเมื่อกี้ผมไปลงเหมืองได้นี่ด้วย Bunny Hopper นะครับผมก็คือ รองเท้าที่เราจะตกจากที่สูงไม่เป็นไรนะครับ นี่แล้วมันจะโดดสูงด้วยไหมดูฟิว นี่ Light Stalker ถอยก่อนชิบหายแล้วท่านผู้ชม <laughs> กลัวมาทำไมวะเนี่ย โอ้เต็มเลย monster ผมต้องหาจุดตีมแล้วว่ะ ผมจะตีมประมาณตรงนี้แล้วกันเปิดช่องตรงนี้ มา เดี๋ยวเราฟาร์มยาวๆ ขุดไอ้นี้ออกก่อนดีกว่า ไม่เป็นไรประตูเราเป็นประตูเหล็กนะครับไม่ต้องกลัว อย่าง creeper ก็ระเบิดเข้ามาไม่ได้ Light Stalker นี่แม่งแอบ มานี่ดิโอ้ยชิบหาย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โอเค เรียบร้อยตายแล้ว Horror Under the Metal ได้แล้วเนี่ย Life Starter Skull มาด้วยครับได้กระดูกแม่งมาด้วย โอ้ตายสักที มาเราเข้าเรื่องกันต่อครับมาดูซิว่าเราจะเผาได้เท่าไหร่มา พูดลิ้นพันแล้วเนี่ยไปครับผมแบ่งสักหน่อยแล้วกันนะเผาทีละ20เอามันต้องได้แล้วแหละ จังหวะนี้ นานขนาดนี้ต้องได้แน่ ได้แล้วนี่3ก้อนเงย ครบแล้วเฮ้ยครบสักทีโอเค อยากได้แต่เราต้อง craft โต้ enchant ก่อนนะครับใช้ obsidian จำนวน4ก้อนแล้วก็เอาเพชรอีก2นะครับเพชรซึ่งเพชรเราก็มีอยู่นี่ในตัวผมที่ไปขุดแร่มาเมื่อวาน2อันแล้วก็หนังสือเล่มหนึ่งครับ จัดมา นี่เราก็ได้แล้ว แล้วก็เพชรแบบนี้แล้วก็หนังสือแบบนี้ได้แล้ว Enchanting Table แล้วเราก็ craft เป็น Enchanting Upgrade ก็คือใช้ไค obsidian วางแล้วก็ Amethyst กับหนังสือโอเค วางแบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้เรียบร้อยได้แล้ว Enchanting Infuser เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วต่อไปผมก็จะต้องทำห้องใต้ดินเพื่อที่จะวางพวก ชั้นหนังสือให้เจ้านี่นะครับแต่ผมก็ทำไปแล้วนี่ แม่งโคตรมืดแล้วก็เล็กด้วยเดี๋ยวผมต้องขยายมันสักหน่อยวะ เนี่ยขยายให้แบบกว้างๆเลยนะแล้วก็ข้างบนนี่ก็ขุดไปสักประมาณ2บล็อกครับให้แบบพื้นมันโล่งๆนะ มา เริ่มขุดกันเลยดีกว่า Let's do it ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะวางหนังสือวางไว้รอบล้อมรอบนะครับผมวางทั้งหมด 30 บล็อกนะ ก็คือวางแบบปกติทั่วไปที่โต๊ะ enchant จะวางนะครับไอชั้นหนังสือจำได้ว่าผมมีหนังสืออยู่นะ เดี๋ยวเราไป craft ดูก่อนดีกว่าว่าพอหรือเปล่า ลอง craft ดูแล้วกันว่าพอไหมใช้ทั้งหมด 30 บล็อกนะครับ ผมจะเอาชั้นหนังสือจากไม้ ไหนดีวะ เอาไม้เชอรี่แล้วกัน cherry log นะครับ เฮ้ยพอเนี่ยผมว่า แต่ไม้จะพอไหมวะ26 27 28ไอ้เหี้ยขาดอีก2ว่ะ ผมขาดอีก2อ่ะ แต่ว่าไม้หมดแล้วอ่ะ ต้องปลูกเพิ่มไม่เป็นไรตกดีที่ขุด sapling มาด้วย ผมไม่ขุดมาจากตรงนู้นนะครับ ไอ้ตรงนู้นของบ้านอ่ะ ไอ้ตรงไหนวะ วางไว้สักที่แล้วกัน ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมต้องรีบนอนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว monster ตีผมแน่ เพราะยิ่งวันนานวันเข้าเราจะยิ่งเจอ monster ที่โหดขึ้นนะครับ ไป โชคดีที่มีรองเท้ากระต่ายนะครับ ขึ้นที่สูงขนาดไหนก็ไม่ต้องกลัวหล่น แล้วมึงเข้ามาในบ้านกูได้ไงวะเนี่ย วิ่งโคตรเร็วเลยตัวนี้ เจอตอนเช้าครับ มาเดี๋ยวผมจะลองเอา bone meal ไปใส่แล้วกันให้มันโตเร็วนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้หนังสือให้มันชนิดเดียวกันนะ เพราะว่า เพื่อความสวยนะครับ จริงๆน่าจะเกี่ยวด้วยละมั้งผมว่า มานี่โตแล้วโอ้โหโคตรสูงเลย มาอย่างน้อยก็มาแล้วปลูกสักต้นแล้วกัน มาปลูกหลายต้นเลย นี่โห ต้นนี่สูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ว่าผมไม่ได้ craft ขวานมาเดี๋ยวผมจะ craft ขวานมาก่อน สักต้นนึงน่าจะพอนะผมว่า เรียบร้อยเท่านี้ก็ครบ ไปวางกันเลย นี่วางล้อมรอบนะ แบบนี้เลย วางแม้กระทั่งมุมของมันนะครับ นี่ เรียบร้อยครับแค่นี้ครบ30แล้ว ต้องวางแบบนี้นี่เอง <laughs> ที่พื้นไม่ต้องวางนะ แต่ไม้นี่ก็สวยนะผมว่าสีมันกับคุกกี้โปกูริโกป๊อกกี้เลยนะครับ นี่ได้แล้ว ต่อไปเราก็จะ enchant pickaxe กันเลยนะผม pickaxe ที่ผมได้มาเมื่อ part ที่แล้วคือ pickaxe เพชรนี่ไง นี่ที่เราได้มาในบาเรลนะครับ เดี๋ยวเราไป re-enchant กันเลย ผมจะ re-enchant เป็นทางด้านของ silk touch แล้วกันนะครับผม เพราะว่าเราจะไปขุดหินเพื่อทำกำแพงนะ <laughs> ภารกิจหลักของเรานะครับ ใน part นี้ efficiency smelter นี่ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าเราจะเอาเป็น silk touch นะครับ smelter นี่คือขุดอะไรมันก็จะ automatic smelt นะครับก็คือเผาอัตโนมัติ ไอ้เหี้ยใช้เวล39ผมว่าผมเอา vein mining ออกดีกว่า เออ นี่พอดี จัดมาดี เรียบร้อย enchanter ได้แล้วครับ เอนเกียน นี่เราได้ pickaxe ที่ชื่อว่า silk touch แล้ว เราก็จะได้ขุดหินรัวๆเลยครับผมห้องนี้ บอกเลยว่าทะลวงหมดจัด เดี๋ยวเราขุดหินเลยดีกว่า แล้วก็ทำการสร้างกำแพงสักทีนะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ monster เนี่ยไอตัวนี้ก็มาเล็งผมอยู่นะ <laughs> ข้างหน้าต่างเลยเนี่ย ผมจะสร้างกำแพงล้อมรอบบ้านผมแบบ Non stop นะครับผมคือจะสร้างเป็นแนวประมาณนี้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครอบไว้ปึ๊บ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 ปิดเอาไว้นะครับจำได้ว่าผมมีหินที่ขุดมาเมื่อกี้อยู่ที่ผมขุดเพื่อทำเนี่ยนี่ไงผมจะไปเผาก่อน สักส่วนหนึ่งนะครับรู้นะผมว่าผมทำไอ้ dispenser ดีกว่าเพื่อจะยิงลาวาออกไปนะปึ๊บแล้วก็คาบหินอย่างนี้โอเคแล้วก็ได้แล้ว dispenser แล้วก็ไปวางตรงนั้นเลยครับ ตรงเครื่องเผาเราแล้วก็เพราะว่าผมเหตุผลที่ผมวางเพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นลาวาแบบไม่ต้องวางนะ วางแบบนี้โอเคได้มาแล้วครับลาวา อาจจะต้องลงแรงนิดหน่อยนะครับไป เอาลาวาไปวางสักทีผมจะได้เผาหินแล้วก็มาทำกำแพง โอเคเปิดลาวา แล้วเราก็ใส่หินลงไปครับ เผาให้หมดเลยเดี๋ยวผมไปหาหินที่เหลือด้วยดีกว่า cobblestone ที่เหลือในบ้านนะครับมาเผาให้หมด ให้หมดจดพวกกูจะ craft กำแพง โหไม่มีแล้วว่ะผมมีแค่เท่าที่เห็นว่ะเอาเท่านั้นไปก่อนแล้วกัน เรามาสร้างปิดดูครับเป็นแบบโครงสร้างไปก่อน เรียบร้อยเผาเสร็จแล้ว จัดมา ทั้งหมด craft เป็น cobblestone ครับเพราะว่าผมต้องการทำเป็น cobblestone ปุ๊บโอเคหูได้เยอะอยู่เนี่ย นะเดี๋ยวผมเริ่มสร้างเลยดีกว่า อย่างแรกเราจะวางตรงผมจะวางให้กำแพงมันห่างจากบ้านประมาณ10บล็อกแล้วกันนะครับเนี่ยจากประตูบ้านเนี่ย1 9 10วางบล็อกที่11แบบนี้ แล้วก็วางต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมครับปึ๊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 บแบบนี้เลย แบบนี้ โอเคท่านผู้ชมผมทำไม่ยาวประมาณนี้แล้วกันนะครับกำแพงผมนี่ตรงนี้ล้อมมามาถึงตรงนี้นะแล้วเราก็จะตัดโค้ง โค้งบื้อแล้วก็ไปจบตรงนี้นะครับนี่ก็คือตรงนี้แล้วก็ตัดโค้งแล้วก็ไปครอบแล้วก็ไปจบถึงสุดหน้าบ้านเราตรงนั้นนะ โอเค เท่านี้ครับท่านผู้ชมเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ล้อมรอบปิดทั้งหมดได้แล้วครับกำแพงผมอาจจะกว้างเหมือนกำแพงชิกันชิน่าหนึ่งอะแต่ว่าเราก็จะกันไว้ก่อนครับเพราะผมต้องการกำแพงกว้างๆเพื่อที่เราจะได้สร้างอะไรอลังการนะครับ ทีนี้ความสูงของกำแพงผมก็จะกำหนดที่ให้มันสูงกว่าสูงประมาณ10บล็อก มันดูสูงไปว่ะเอาสักประมาณ7บล็อกแล้วกันนะครับสูงประมาณ7บล็อก เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ถ้า5บล็อกก็จะเป็นแบบนี้ก็น่าจะสวยพอดีมั้งผมว่าปิดให้หมดนะครับแล้วก็ผมก็จะทำกำแพงให้มันสามารถเดินในกำแพงได้ด้วย แต่เอาไว้อนาคตดีกว่าผมว่าแค่นี้ก็เกินพอละ โอเคท่านผู้ชมผมคิดว่าเราควรจะต้องจบคลิปไปโดยแบบนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าคอมผมเริ่มค้างๆแล้วกระตุกกระตุกแล้วผมไม่กล้าอัดต่อกลัวว่ามันจะ ไฟล์วิดีโอหายนะครับโอเคก็ขอบคุณที่จนจบสวัสดีครับลาไปก่อน ผมค่อยไปทำกำแพงล้อมรอบเอ้ยทุยกำแพงนอกรอบแล้วกัน ไปเราเจอกัน